ครับผมวันนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านฟ้า ที โอ นะครับสามสี่ห้า อีกหนึ่งหลังครับเรามาดูหน้างาน มาดูครับว่าช่างเราทำอะไรบ้างวันนี้ครับ วันนี้กำลังเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ โครงหน้าบ้านคุณลูกค้าไม่ได้ลงเสาเข็มนะครับเพราะว่าระยะยื่นมาสองเมตรสี่สิบครับผม เราจะใส่ใส่เป็นเท้าแขนแล้วก็ ดึงบนครับ หลังนี้เราจะดีไซน์ให้คุณลูกค้าครับแล้วก็แนะนำคุณลูกค้าว่าถ้ายื่นไม่เกินสองเมตรสี่สิบ ตรงนี้สามารถ ยึดกับตัวบ้านแล้วก็ดึงบนได้จะ save ค่าใช้จ่ายเรื่องการลงเสาเข็มได้ครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ติดเรื่องค่าใช้จ่ายก็ ลงเข็มจะปลอดภัยและจะอยู่ได้ยาวๆครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านครับว่าช่างเราทำอะไรบ้างงานเราถึงไหนแล้ว หลังนี้เราได้ข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ ช่างเรากำลังทำงานนะครับ ทีมงาน T&y สไตล์โมเดิร์น หลังบ้านจะมีเคาน์เตอร์ยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนหลังบ้านจะเป็นระแนงเหล็กครับผม คุณลูกค้าอยากได้เหมือนของโครงการทำไว้ข้างๆกันนะครับ โอเคครับฝากติดตามผลงาน T&y สไตล์โมเดิร์นด้วยนะครับสวัสดีครับ